ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยข้อสอบกันสักนิดหนึ่งอันนี้เป็นข้อสอบแข่งขันของม.2 ครับผมม.2 ม.2 ก็คือเรื่องอะไรครับพื้นที่แรงเงาถูกไหมมาดูอ่านโจทย์พร้อมกันเลย โจทย์บอกว่ารูป A B C D A B C D คือรูปนี้เห็นปะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าต้องยาวเท่ากัน โอเค โจทย์บอกอะไรต่อ AH เท่ากับ DG เท่ากับAH อยู่ไหน AH อยู่นี่ตรงที่เขาขีด2ของขีดอะถูกปะเท่ากับ DG นะเท่ากับCF นะเท่ากับBE นะทุกอันยาว6ถูกปะ6 6 6เพราะฉะนั้นถ้ายาวด้านเนี่ยมัน6ไอ้ที่ไม่เขียนก็ต้องให้มันเป็น x ไป พี่ก็ให้เป็น x ไป x x x เรียบร้อยครับ โจทย์บอกว่า พื้นที่รูป E F G H E F G H รูปนี้40 ตารางเซนติเมตรที่เราแรงเงาเนี่ย ถามว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวกี่เซนก็คือถามว่าไอเนี่ย6บวก x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่หรือ x บวก6เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองอันนี้คือคำถามของเขา โอเคเคลียร์ป่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวทำให้ดูทั้ง2แบบนะแบบแรกคือเราจะใช้วิธีการแรงเงาน้องดูครับวิธีแรงเงา ไอพื้นที่แรงเงาเนี่ยมันก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกป่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้กี่รูปครับ1รูป2รูป3รูปแล้วก็4รูป4รูปถูกป่ะ4รูปคูณพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ โอเค ถึงจะได้พื้นที่แรงเงาพื้นที่แรงเงาเราเนี่ยคือ40ถูกป่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือยาวเท่าไหร่เนี่ย x บวก6มันก็จะเป็น x บวก6กำลัง2ลบด้วย4ครับคูณพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2เนาะ คูณฐานคูณฐานคูณสูงก็คือคูณ x บวกคูณ x แล้วก็คูณ6แบบนี้ โอเคเคลียร์ป่ะ40ครับ x บวก6กระจายเป็น x กำลัง2หน้าบวกหลังกำลัง2เนาะสูตรคืออะไร หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2อันนี้เบสิกอยู่แล้วเนาะก็บวกด้วย 12x แล้วก็บวกด้วย36ครับ ตรงนี้ไปตัด2ตัวหนึ่งแล้วก็จะได้ลบ 12x นั่นเอง เห็นป่ะตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะเจ้ากัน โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้36ตัวเนี้ยย้ายมาลบครับ ก็จะเป็น40ลบ36ก็จะเป็น4เนาะเพราะฉะนั้น x กำลัง2เนี่ยเท่ากับ4 x ก็เลยเท่ากับ2นั่นเอง จริงๆถอดรากเนี่ย x มันต้องเป็นบวกลบ2ก็คือ2กับลบ2แต่เนื่องจากว่าความยาวเนี่ยลบ2มันก็เลยใช้ไม่ได้เนาะก็เลยไม่ต้องหานั่นเองโอเคป่ะแต่ถ้าถอดรากปกตินะอย่าลืมนะต้องติดบวกลบเสมอแต่ว่าไอตัวเนี้ย x มันคือความยาวมันก็เลยติดลบไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น x เป็น2ครับ x เป็น2ก็จบแล้วครับข้อนี้ x เป็น2เพราะฉะนั้นความยาวก็คือ2บวก6ก็เท่ากับ8นั่นเองก็จบตอบ8ข้อนี้ง่ายๆไม่มีอะไร เคลียร์ป่ะ สบายสบายสบายเนาะสบายสบายอ่ะ วิธีแรกเรียบร้อยทีนี้พี่เบิร์ตจะให้ดูอีกวิธีหนึ่งครับน้องดูนะ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น6แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เป็นไง x กำลัง2 6กำลัง2แล้วก็จะได้ตรงนี้ถูกป่ะ ตรงนี้เหมือนกันป่ะ เหมือนกันถูกป่ะเหมือนกันแสดงว่าเป็นไงครับ ตัวเนี้ยมันคืออะไร40เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันยาวเท่ากันเมื่อยาวเท่ากันปุ๊บแสดงว่าไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูท40กับรูท40นั่นเอง เก็ตไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปออกมาเป็นพีทาโกรัสแบบนี้ได้แล้วครับ สมมุติว่าพี่หาเป็น เดี๋ยววาดให้เหมือนเขาดีกว่าจะได้ไม่งงเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ สมมุติพี่เอารูปนี้เนาะรูปนี้ x 6แล้วก็ตัวเนี้ยมันคือ40แสดงว่าด้านนี้ก็จะต้องเป็นรูท40รูท40ก็อยู่แบบนี้ เห็นปะ โอเคเพราะฉะนั้นก็พีทาโกรัสครับเราก็จะได้ x กำลัง2บวก6กำลัง2เท่ากับรูท40กำลัง2ก็คือ40โอเค ก็จะเป็น x กำลัง2บวก36เท่ากับ40เพราะฉะนั้น x กำลัง2เท่ากับ4 x ก็เท่ากับ2ได้เลยแบบนี้มันก็จะไวกว่าเห็นปะ ซึ่ง x มันเท่ากัน เขียนเนาะพี่ทำให้ดูทั้ง2แบบเนาะแบบถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยเราก็ใช้แรงเงาเท่ากับพื้นที่ทั้งหมดลบด้วยไอ้ที่เราไม่ต้องการแต่ถ้าเราสังเกตปุ๊บอ๋อไอ้ตรงนี้มันยาวเท่ากันนี่หว่าเห็นปะมันยาวเท่ากันหมดเลยแสดงว่ามันก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยข้างในนั่นเอง เก็ตเนาะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบ8เซนติเมตรนั่นเองครับ8เซนติเมตรตอบเรียบร้อย โอเคเคลียร์เนาะม.2 อ้าวเอาละคลิปนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้ครับที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับคนที่เรารักได้เลยครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ